안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง เมนเทอร์ LISA นั่นเองนะครับ เพราะว่า เมนเทอร์ LISA นั้นเนี่ยได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับที่ BABYMONSTER นั่นเองนะครับกับคลิปที่สองในการประเมินครั้งสุดท้ายของวงรุ่นน้องร่วมค่าย BABYMONSTER เมื่อคืนที่ผ่านมาสี่ทุ่มนะครับ LISA เนี่ยโผล่มานิดๆแวบๆเท่านั้นนะครับตรงท้ายสุดของวิดีโอเลยเป็นการ spoil ใน อี พี ต่อไป อี พี ที่สาม ว่าจะเข้าสู่การประเมินการเต้นแล้วและแน่นอนเมื่อพูดถึงการเต้นของตึกดำนะครับคนแรกเลยเนี่ยที่จะต้องนึกถึงในฝั่งเกิร์ลกรุ๊ปนั่นก็คือลิซ่าของเราอย่างแน่นอนไอดอลที่มีการเต้นที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับแข็งแรงแต่ก็พริ้วไหวในเวลาเดียวกันหาตัวจับยากมากๆเนี่ยเขามาเป็นคนสอนมาช่วยควบคุมการซ้อมเต้นนะครับของเด็กๆ BABYMONSTER ด้วยและการมาครั้งนี้ของ เมนเทอร์ LISA แน่นอนเลยนะครับว่ามีคำว่า เมนเทอร์ เนี่ยนำหน้าปุ๊บ LISA จะมาในโหมดที่ดุดันแล้วก็มีความแบบหนักแน่นตรงไปตรงมาเลยนะครับอะไรที่ต้องบอกก็จะต้องบอกแบบนั้นเป๊ะๆอะไรที่ต้องปรับแก้เนี่ยต้องพูดไป ในช่วงที่มีการประชุมเนี่ยพี่ลีจองก็บอกไว้นะครับลิซ่าก็พูดกันว่าจะต้องพูดแบบตรงไปตรงมาเลยมีอะไรก็คือคอมเมนต์เด็กๆไปตรงๆแต่ลิซ่าก็ยังด้วยความนุ่มนิ่มนะครับแล้วก็เป็นคนที่น่ารักรักทุกคนจริงๆก็บอกไปว่าน้องๆจะโอเคไหมจะร้องไห้หรือเปล่านะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยลิซ่าก็มาควบคุมด้วยฐานะของ mentor ที่แบบว่าดุดันจริงๆและก็จริงจังขรึมๆเลยนะครับสอดส่องทุกท่าเต้นทุกการเคลื่อนไหวและก็ทุกลายเต้นของ BABYMONSTER ทั้งเจ็ดคนสายตาเหี่ยวของลิซ่าเนี่ยมองไม่เคยพลาดนะครับถ้าหากลิซ่าทำหน้าแบบนี้ปุ๊บเนี่ยต้องมีใครสักคนหนึ่งมีการปรับแก้หรือทำอะไรผิดพลาดไปแน่นอนซึ่งลิซ่าเนี่ยเคยทำหน้าแนวๆนี้นะครับในรายการที่ลิซ่าไปเป็น mentor ที่ประเทศจีนมาแล้วด้วยและรายการนั้นเนี่ยลิซ่าก็ได้รับคำชมมากเลยว่าเป็น mentor ที่ดีสอนในแบบที่จำเป็นจะต้องสอนและคำสอนของลิซ่าทุกคำเนี่ยเด็กๆทุกคนสามารถนำไปใช้ได้จริงๆเลยนะครับและนำไปพัฒนาปรับปรุงตัวเองได้แบบนั้นจริงๆเพราะว่าตาเหี่ยวของลิซ่าเนี่ยมองเห็นมองเฉียบแล้วก็มองขาดในการประเมินเต้นครั้งนี้นะครับมีน้ำตาด้วยฮารัม BABYMONSTER นะครับร้องไห้แต่ว่าไม่รู้ว่าร้องไห้เพราะอะไร จะร้องไห้เพราะว่าคำคอมเมนต์จาก mentor ลิซ่าแล้วก็ mentor ลีจองครูสอนเต้นอีกหนึ่งคนไหมอันนี้เนี่ยเราก็ต้องไปรอดูกันใน อี พี ถัดไปของ BABYMONSTER นะครับแต่ว่าในตอนนี้แค่ลิซ่าโผล่มาแป๊บเดียวเท่านั้นเนี่ยสร้างความฮือฮาให้กับโลกโซเชียลได้มากมายเลยแฟนคลับของลิซ่าเนี่ยรอดูกันแล้วนะครับว่า mentor ลิซ่าของเรามาแบบว่าขรึมๆดุๆแบบนี้เนี่ยจะมางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งให้เด็กๆดูหรือเปล่านะจะมาแบบว่าเป็นแมวซ่อนเล็บหรือว่าจะเป็นน้องกุ๊กไก่เสือน้อยนะครับก็มารอดูกันเลยใน อี พี ถัดไปของ BABYMONSTER แต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยสนุกแน่นอนนะครับลิซ่ามาทั้งทีจะมาทำนาดาไม่ได้นะครับมารอดู mentor ลิซ่าของเราในรายการของ BABYMONSTER วงรุ่นพี่ที่จะมาช่วยประเมินแล้วก็สอนน้องๆในเกิร์ลกรุ๊ปวงถัดไปของ วาย จี Entertainment กันดีกว่านะครับ ใครที่ได้ดูแล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับ LISA mentor สาวตาเหี่ยวของเราที่จะมาสอนเด็กๆนะครับ ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้พูดคุยกันได้เลยนะครับ คลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้ว กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ